ลูกอมตราโดเรมอนขยมปิกาจูอมแล้วดูดยัดใส่ตูดแล้วเอามาดมต่อ ขอขอบคุณพัดลมตราฮาตาริเย็นปิ สบายรู ขอขอบคุณสายการบินการีน่าแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะสายแต่ยุทธเซอร์ก็จะตายเพียงลำพัง ขอขอบคุณยาแก้ซึมเศร้า ตรายุทธเซอร์เล่นว่าวข้างเสาไฟด้วยนะครับ ถึงยุทธเซอร์จะสนุกแต่ยุทธเซอร์ก็จะตายเพราะสายไฟช็อตครับ ขอขอบคุณยาทาสังคังตราอีกคิวซัง ขโมยตังเจ้าอาวาส ขอขอบคุณรองเท้านักเรียนตรา ดีเจพี่อาใส่เมื่อไหร่ก็ขาดเมื่อนั้น ขอขอบคุณภาพยนตร์เรื่อง คนว่าวข้ามโลกประกบลอยฟ้าปัญญารูนูน ลัดดอแลนด์สองสี่เก้าเก้าอันธยานครองเมือง ขอขอบคุณเจ้าหญิงท้องเนยกับเจ้าชายไส้เลื่อน ขอขอบคุณที่ขจักกระแร่ตราเลโซเน่ากลิ่นหอมลอยมาแต่ไกลแต่พอเข้ามาใกล้ๆเอ๊ะทำไมมันยังเหม็นเน่าจังครับ ขอขอบคุณสบู่ตราคุณปู่ขี่ฟีโน่ ยกล้อล้มข้างทางด้วยครับ ขอขอบคุณห้องหนึ่งเก้าหนึ่งที่จังไรจนผมชอบพี่อามากครับ